โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยโบด้วยนะครับวันนี้3ใส่สเตอร์เท่าไหร่ดีท้ายถึงจะเดินแล้วก็ ต้นถึงจะลึกนะครับ
คือเท่าไหร่วะ
14นะครับ14 25นะครับตอนนี้
ใช่ครับ
สภาพรถก็สภาพรถอย่างกังนะครับน้องๆแต่ว่า
รถเบาครับผม
เย้โคตรเอาอ่ะเย้
เหตุกันนะครับ ก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับขี่มาเมื่อกี้ดับเป็นไรครับอาการขี่มาเมื่อกี้เป็นไรครับ
แบบนี้ลูกจะรู้นะ
ลูกทะลุ
น้ำมัน
เนี่ยน้ำมันเบิด
บ่เบิด
อีหลีน้ำมันก็มี
เป็นหยัง
ไปเนี่ย
สเตือมันมาติดกับขั้วหมอแบต
ไม่ช็อต เดี๋ยว
มันจะจับจีนะผม
ลองวิ่งดูนะครับ
คือ
โอ้ยแล้ว <laughs> เครื่องร้อน ไปแล้ว
DJ Remix.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยโบด้วยนะครับวันนี้ก็ จะพามาจับ GPS รถคันนี้นะครับก็คันนี้ลูก53ก็จะมาจับแบบว่า ลูก53ใส่สเตอร์เท่าไหร่ดีท้ายถึงจะเดินแล้วก็ ต้นถึงจะลึกนะครับโอเคครับก็จะมาดูว่าสเตอร์เท่าไหร่ถึงจะใส่ลูก53ได้แล้วก็
ใช่ครับ
ใส่แล้วก็วิ่งนะครับแล้วก็สเต็ป53ดันโลนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
Okay.
ใช่ครับ
นี่ครับก็เจ้าของรถนะครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีกล้องนะครับสวัสดีกล้องนะครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับเสี่ยอี้นะครับ Facebook เสี่ยอี้นะครับก็
ใช่ครับผม
คันนี้ตอนนี้ใส่สเตอร์เท่าไหร่นะครับ
ใส่สเตอร์เป็น เบอร์เท่าไหร่วะ
14นะครับ14 25นะครับตอนนี้
ใช่ครับ4 25ครับตัดนะครับผมตอนนี้ยังตัดครับ
ตัดนะครับตอน
เอา
นี้สเตอร์ใส่เป็นด้านหน้า14นะครับ
ใช่ครับ
14 25นะครับเจ้าของรถบอกว่ายังตัดอยู่นะครับ
ตัดละ ใช่ครับ
ก็สภาพรถก็สภาพรถอย่างกังนะครับน้องๆแต่ว่า
ใช่ครับผม ทรงเชงครับ
แม่งแรงนะครับคันนี้เขาบอกว่าแรงแต่ว่า
ลูกทำเป็นลูก53 มิลครับผม
53นะครับ 53 53หัวนูนนะครับ
ใช่ครับชักเดิมนะครับผม
ชักเดิมท่อนล่างนี่ก็เดิมนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองใส่ไล่กันดูว่า14 27กับ14 25อันไหนจะวิ่งกว่ากันนะครับอันนี้สเตอร์27นะครับ ก็มาลองไล่ดูนะครับ
Okay.
ว่าลูก53ไล่สเตอร์เท่าไหร่ดีนะครับ
คันนี้ทำเป็นลูก53เฉยๆนะครับผม
ตอนนี้ก็จะไปลองวิ่งสเตอร์25ดูนะครับด้านหลัง25ดูว่าจะได้ GPS เท่าไหร่นะครับ โอเคครับสภาพรถดูรวมสภาพรถนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
เบานะครับผมอยู่คันนี้
ยกโชว์หน่อยยกโชว์ดิ
รถเบาครับผม
เย้โคตรเอาอ่ะ
จมสบายครับ
รถเบาครับ
เย้
มือจมสบายครับผม
อ๋อ ก็มาฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงสตาร์ทดิน้องชาย
สตาร์ทแล้ว
นี่ครับก็ฟังเสียงนะครับ นี่ครับเป็นวิ่งนะครับ
เช
ยังก็จะประมาณนี้แหละ
ด อันนี้ท่ออะไรครับ
นี่ท่อยัง
แบงค์ครับผม
แรงนครสวรรค์ครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ ก็ไปดูตอนที่จับ GPS กันเลยนะครับทุกคนไปดูกันครับ โอเคครับก็กำลังจะไปจับ GPS กันแล้วครับ ก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับขี่มาเมื่อกี้ดับนะครับ นี่นะครับช่างป๊อปครับ
ใส่มาแบบ
ช่างป๊อปครับเป็นไรครับอาการขี่มาเมื่อกี้เป็นไรครับ
อาการแบบนี้ลูกทะลุนะ
ลูกทะลุลูกออกมาชมอากาศนะครับ
โอ้ติดแล้วครับ
เฮ้ย ดับไปแล้วครับนี่ก็เหล้าขาวนะครับพี่
เบิ้ลว่า ใช่ครับ
เหล้าขาว
เหลือ53
อาการแบบนี้ช่างบอกว่าลูกทะลุนะครับ ขี่มาดีดับวอดนะครับ จะได้จับ GPS ไหมเนาะวันนี้ ให้เจ้าของรถสตาร์ทนะ
กูว่าแม่นอันนี้เสียปะ
หัวเทียนเหรอครับ
ไม่ครับ
อะไรเป็นไรครับ
เดี๋ยวเปิดดูครับดูน้ำมัน
ปั๊มติ๊กนี่เหรอครับ เนี่ยน้ำมันเบิด
บ่เบิด
อีหลี
น้ำมันก็มีใช่หรอ
น้ำมันไม่หมดเลย
เดี๋ยวบอกกูสิลองสตาร์ทที
ต้องเคาะปั๊มติ๊ก
บ่ว่าปั๊มจริงไหมอะดี
เป็นยังอีกก็ บัดนี้
จบแล้วครับ
กูรู้แล้วมันเป็นหยัง
สูตรใด
เนี่ยครับ
สเตอร์มันมาติดกับขั้วหม้อแบต
ไฟช็อต ช็อตเด้อ
เออ มีหยังกูว่าแล้วตัว
วายคุณอาสเตอร์จนฮ้อน
บ่เป็นหยัง
ไฟลงโค้ง
เด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่ครับพลังดีกี
นี่นะครับไปไล่รถก็ต้องถือขวดน้ำด้วยครับโอเคครับติดแล้วครับ
อันนี้ก็ไม่อยากจะแอคครับ
ใจหายเลยครับเสียอี้ นี่ครับ
หรือสเตอร์ล้วนๆซะเนี่ย
ไปครับไปเราไปดูชมนะครับ เจ้าของรถใจหายเลยเมื่อกี้ครับนึกว่าลูกทะลุ
แค่นั้นนะ
ตำรวจโทรแล้ว
นี่มึง
เรื่องมันร้อนเนอะ
ไอ้เฝ้าดีเลยไอ้เฝ้าดีเลยไอ้เฝ้าแม่แล้ว
อ๋อ
เออเสร็จแล้ว
เอาไปอีหลี
คือขับรถแล้ว
เฮ้ยไปอีหลีว่ะ
สตาร์ทเลยอีหลี เออ
เกือบแล้ว
ตำรวจโทร ก็โอเคครับก็กำลังจะจับจีกันนะครับ ไปวนไหนเปิดนะ
ได้ครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ GPS
แอป GPS นะครับไปเลยเอาใส่แต่เบาะ
ผมจะจับ G นะผม
ลองวิ่งดูนะครับ
คือ
อันนี้เท่าไหร่นะครับสเตอร์
สเตอร์เป็น 13 25
13 25 ตำรวจเขาฮะ
ตื่นว่า มันเหี่ยวเบิ่ง
เดี๋ยว
เออ
ตำรวจเขา
ไอ้เหี้ยแม่งสตาร์ทมาติดเนาะ
เดี๋ยว
ไอ้มอดไม่ต้องไปหรอกรถอะไรมีไปไปรถ
นี่ครับมีโอนะครับ พี่ก็พากันไป
ฮะ
กลับบ้านกันเลย
ไอ้มาขอมาไอ้มาขอมาไอ้มา แม่นไปไปไปมอด
แม่ไป ออกกันหนีเลย นี่ครับไอ้ล่องออกตัวเบิ่งกัน นะครับ ลองออกตัวนะครับ ไปแล้ว อ๋อ ตัวนะครับ ไปแล้ว อ๋อ เอา โอ้ย โอ้ยอ๋อ โอ้เสียอี
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ให้มันอยู่รถขึ้นเลยนะ
โอ้เสียอี เมียง เมียง
ค่าเกียร์ค่าเกียร์
ค่าเกียร์โบ
เดี๋ยวโทรศัพท์
เรียบร้อยกว่าแล้ว
ครับเอาไปอยู่
เรียบร้อยอ๋อ
อยู่ค่าเกียร์
เมียงทอไปเบิดเลย
ใช่ป่ะ
เออ
เบาเบาเงี้ยเงี้ยหาของเงี้ยเลย
กว่าแล้ว
ว่าเตี้ยพังเลยอ่ะ
เฟี้ยนแตกเลยว่ะ
สั่งมันสั่งมันเป่าไปขบบ้านก่อนเลย
ไปเขาเลยขอครับเอาให้
เป่า
เออเดี๋ยวกูขับให้ไปก่อนเลยขี่ไปก่อนเลย
ครับให้ไปคืนน้ำไอ้โบเลย
มึงขับไปเลยเราขี่คันนี้ไป เมียง ว่าแล้วช่วยค่ะ
อ๋อเจ็บ
โอเคครับน้องๆเราก็เกิดอุบัติเหตุกันนะครับเมื่อกี้นะครับก็รถเพื่อนมันล้มนะครับ ก็เดี๋ยวไปปิดคลิปกันเลยนะครับเกิดอุบัติเหตุครับไม่คาดฝันนะครับทุกคน เดี๋ยวขอขับรถเข้าบ้านก่อนนะครับ นี่ครับ
ปวดหัวเลยหัวมันนองลงพื้นไหม
ตอนออกตัวโอ้ ย
นี่ครับเสียยีมาเบิ้งสภาพรถ
ไฟถ่ายกู
มีงไฟท้ายแตกนะครับ อ๋อทอหลุด
วัดว่าสับเกียร์สอง โดดด้วยสิหรอวูดวูดวูด
ไหลมาน้ำรถนะ
เราปล่อยรถเนียงแน่นแล้วมันเลยกำแน่น
ว่ารถมึงมันแห้งเนาะ
นี่เสียยีนะครับ
ช่วย ตำรวจมา
เนี่ย
หัวถ่ายแรงบ่
ก็ต้องไปดอกรถมันมีใบอยู่เนาะ
ถ่ายแรงอยู่มึงแต่มึงสับยกเกียร์ซี่รถเนาะ
มี
เกียร์ซี่ยกกูนี่เมีย
อ๋อโทรศัพท์ยังเหี่ยว ที่กระจาดน้องมันเนี่ยเหี่ยวแตกมันเตะ
โอ้ GPS 10
นี่ครับ GPS นะครับ
เดี๋ยว GPS ได้10
ปอดเคยเห็นนะปืดไหลไปทั้งรถนั้นก็เบิ่นไป
แห้งเลยไปหลุดแห้ง
โอ้โคตรแรงเนาะ เพี้ยมขางนี้ลงดีป่ะ ฮะ
ไข่ปลาเนาะ
นี่ครับเสื้อเสียโบนะครับ
ไอ้เนี่ยอีกแล้วอีสานกับอีสานอีกแล้ว
ท้ายแรงครับท้ายแรง
เอาท้ายแรงเกินครับดูท่อครับ
หมดคนละไหปลาครับ
ท้ายแรงครับ
ดูครับไฟท้าย
ไฟท้ายแตกเนาะ บางคนขาดเนาะ
บ่
เนี่ยครับเสื้อนะครับเสื้อหันหลังโชว์ดู เนี่ยครับรับประกันท้ายแรงครับ
บ่
ดูข้อท้อ
นี่นะครับมาดูบาดแผลนะครับ นี่ครับ บาดแผลกันนะครับ
นี่ครับผมโย GPS
ได้มือบาดเหรอ นี่นะครับ
บัตรตัวนี้
บาดแผลนี่อันข้อทอนี่แม่นป่ะนี่
บอคนละอย่าง
รถหลากไปเนาะเอ้า
มีแต่ว่าการเบรกหัก
ย้อนน้ำรถไปมันไม่แนวดีตลอดเลย
ตอนนี้ไปเบิร์เลยตอนหน้ากากอะ
หัวมันกดอยู่
เดี๋ยวอย่าบิดโยก
บิดโย
เมียบอกหัวโยก หัวโยก
เนี่ยบาดแผล
โอ้ยกูเสียดมาทาย
ฟาดหลุมนะครับ
ว่ากูสิมาทายคลิปบอดี้วิวได้ปะ
บอกแล้วถ่ายมันแรง ท้ายเสียโบครับมันแรง
ต้องมาเก็บเอวอะ โน่หัวกูคือโน่วะ
บ่แม่งดอกไข่ลูกหนู
มาถ่ายมาเรื่องจริงครับเสียเสียโบ
เออ เสียสำไหน
รถเสียอีมันแห้งนี่
สำไหน
วิทย์ยกไปเนี่ย
อ๋อมือเกียร์สองที่บู
เบิ่นร้อยครับเบิ่นร้อย
ใครยุงว่ากำเบรกหนาตัวขมะตัวนั้นไปจังซั่น
มันตกใจเด้
ผู้ยนจนจำเนาะ ยังลื่นครับยังลื่น
13:25ครับเป็นเหตุสังเกตได้
13 25 ไปเลย
ก็โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ไม่จับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ยังค่าฟักทองฟักทอง
ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เม้นใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ตอบทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับผม